ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง พอกับรถไถอินดี้ครับทิศบาทจันเดียวบนครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมา อ่า อัดเอ่อมาชม <laughs> โอ้ยติดอ่างนะครับมาชมรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี ครับแล้วก็สิพาพี่พาน้องมาอัปเดตเรื่องของโปรโมชั่นนำนะครับโปรโมชั่นปัจจุบันของของรุ่นนี้นะครับเพราะว่ามันมี ว่ามีรุ่นโมเดลใหม่นะครับเป็นคือก็คือหาศูนย์สี่ศูนย์ ดี นี่ส่วนคือมาแรงแห้งนะครับโปรโมชั่นดีก็บ่อยากให้พี่ให้น้องได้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 ทีมในป้ารถรุ่นนี้ครับพี่น้องนะครับหากเกิดมีผู้สนที่สนใจนะครับก็สิพาพี่พาน้องมาชี้แจง แถลงไขเกี่ยวกับอ่าโปรโมชั่นนะครับว่ารุ่นนี้จะใส่เงินรับรถเท่าไหร่นะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งก็คือรถรุ่นนี้รถคันนี้เป็นรถที่ที่บ้านจะมันได้เตรียมนะครับเตรียมส่งมอบ เตรียมส่งมอบนะครับลูกค้านะครับทางอำเภอเบญจลักษ์พี่น้องทางอำเภอเบญจลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับก็คือเป็นรถจอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี ครับ เหตุผลที่เลือกใส่กับรถรุ่นนี้นะครับเพิ่นใส่ อ่านี่เอาไปใส่กับงานมันสำปะหลังพี่น้องงานปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็คือ เพราะว่าเกียรติทางบ้านเพื่อนนั้นรถรุ่นนี้จะจะจะเหมาะนะครับเหมาะในเรื่องของการยกล่องในเรื่องของการอ่าขุดมันนะครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็น อ่าคู่น้อยแต่ว่าคู่สูงนะครับ ก็คือรุ่นนี้มันจะตอบโจทย์กว่าแล้ววะนะครับ อันนี้ทิศบาจนิวน ได้ฟังเหตุผลจากลูกค้านะครับเห็นด้วยนะครับแล้วก็ยินดีนะครับให้บริการนำนะครับเห็นด้วยแล้วก็ แล้วก็สนับสนุนเลยครับว่ารุ่นนี้คือเหมาะกับงานมันสำปะหลังหรือเกษตรกรที่บ่ได้เน้นงานรับจ้างพี่น้องนะครับเน้นงานของไทยของเจ้าของนะครับยี่สิบ สามสิบไร่ไทยของพี่ของน้องนะครับเอารุ่นนี้ไปใส่ทิศบาจนิบนก็คือบอกตามตรงเลยว่าบ่ผิดหวังนะครับบ่ผิดหวัง นะครับจอห์นเดียร์สามศูนย์สามหก อี อันนี้คือทิศบาจนิบนว่าในใส่ทิศบาจนิบนนี่ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ก็คือต่อพ่วงนะครับอย่างเช่นพานแล้วก็รถโรตารี่ให้ลูกค้านะครับ อุปกรณ์ของเพิ่นจะเป็นครบเซตเลยนี่คือเตรียมแล้วเรียบร้อยนะครับ รอวันส่งมอบนะครับรอวันส่งมอบอย่างเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับชุดใบมีดดันดินเป็นของนาซานะครับพานก็จะเป็นพานนาซาเหมือนกันอ่าเป็นพานหาใบยี่สิบสองนิ้วครับโรตารี่เมตรหกสิบห้าเซนนะครับติดบัตรจะเป็นต่อไฟให้ลูกค้านำนะครับ พิเศษนะครับตัวนี้คือแถมให้ติดไฟบนหลังคาพี่น้องนะครับ อ่าโอ้มืด ครับกะ จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เสาดัน อ่าถ้าพูดถึงว่าเนาะเอาขึ้นรถปุ๊บนะครับมันจะมีสวิตช์นะครับที่พี่น้องเห็นเนาะนะครับ รอรอกับสปอตไลท์อันนั้นคือที่บายมันแถมให้นะครับติดเป็นสวิตช์เพื่อที่จะตัดการ อ่าเปิดปิดนะครับไฟสปอตไลท์บนหลังคานะครับหากเกิดเรามีความประสงค์ที่เราบ่อยากจะใส่นะครับ อ่ายามเว้นจังซี่หรือว่าช่วงแรงๆแรงรถในถนนหนทางนะครับอยากได้ความแจ้งความสว่างเราก็เปิดเลยครับมันก็จะส่องมาตกเพียงใบมีดพอดีอ่านะครับ กะครับพี่น้องครับสำหรับรุ่นนี้พี่น้องสำหรับรุ่นนี้นะครับ สามศูนย์สามหก อี นะครับจอห์นเดียร์ สามศูนย์สามหก อี นี่ใส่เงินรับรถปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี่ใส่เงินรับรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ เก้าหมื่น บาทนี่คือใส่เงินรับรถเริ่มต้นนะครับในเรื่องใน rate ของลูกค้านะครับในเงินใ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 นอ่าในเงินของลูกค้านะคือใส่เงินรับรถอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับ เก้าหมื่น บาทถ้วนคือเริ่มต้นเลยพี่น้องนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นอุปกรณ์สามอย่างใบมีดดันดินนะครับผานพรวนโรตารี่ตัวรถไปนำนะครับอ่านะครับประกอบตัวรถไปนำนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเหลืองๆติดไฟ แอล อี ดี จังซี่นะครับหรือบางคนว่าบ่อยากติดไฟบ่มักบ่มักไฟแสงสีอ่ะบ่ว่ากันพี่น้องนะครับบ่ว่ากันนะครับบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับก็ได้คือกันนะครับขอแต่บอกที่บาจินบนนะครับหรืออ่า อยากใส่นะครับเพิ่มแสงสว่างในการทำงานถ้าเกิดลูกค้าบางคนเนี่ยไปไถงานกลางคืนจังซี่ไถ ไถขุดไถอ่าปั่นยามคืนจังซี่พี่น้องนะครับมีแสงสว่างหลายดวงไว้แฮ่งดีครับ นี่คือหัวเกียร์ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์ที่ทิศบาจินบนแถมให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับแถมให้นะครับค่ะอันนี้คือใส่ให้เลยนะครับฟรีครับฟรีนะครับของแถมเต็มรถกระบะนะครับ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องครับ อ่า คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งคร่าวๆนะครับคร่าวๆสำหรับรุ่นนี้ว่าอ่าปัจจุบันนี้คืออัปเดตโปรโมชั่นล่าสุดประมาณนี้นะครับดาว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องใส่คนค้ำก็ยังมีคือเก่านะครับก็ยังมีเหมือนเดิม ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับแต่ว่ายังบ่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองปีนะ นะครับตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองปีจะใส่กับซีรีส์ซีรีส์ ห้า ดี ห้า อี ครับ อ่าประมาณนี้ครับ รับรองครับพี่น้องรุ่นนี้เอาไปอเนกประสงค์ ไถไร่ไถสวนไถนานะครับมันสำปะหลังเฮ็ดได้แน่นอนครับ เลือกรถให้เหมาะกับงานนะครับหลายๆท่านหลายๆอ่า หลายๆช่องคนไหนแนะนำมานะครับเลือกรถให้เหมาะกับงานอันนี้ที่บาจารย์บนเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยเห็นด้วยนำนะครับ ประมาณนี้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงไหนอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับก่อนที่จะลาจากกันไปมื้อนี้คลิปนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ รุ่นนี้ก่อนนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำผู้ที่สนใจนะครับเด้อเดี๋ยวพี่บาเจริญจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับในหน้า ในหน้าช่องเลยนะครับก็คือศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกัน บ่สะดวกโทร add ไลน์มาก็ได้หรือบ่สะดวก add ไลน์โทรหาก่อนก็ได้นะครับ อ่าว่าอยากทราบรายละเอียดอยากทราบโปรโมชั่นสนจิตสนใจอยากเข้ามาเบิ่งรถเปรียบเทียบระหว่างจอห์นเดียร์ สามศูนย์สามหก อี จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับก็ได้ให้กันนะครับพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้ครับ ทิศบาเจนบนนะครับ ก็จะได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสุขคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ทิศบาเจนบนขอกราบสวัสดีครับ